อันนี้เราจะให้ดูความแตกต่างระหว่าง คลิป Time lapse ที่มาจาก การสร้างที่แตกต่างกันนะครับ ทางซ้ายเราจะเห็นว่าที่ผมเขียนรายละเอียดนะครับ ใช้กล้อง D750 crop factor 1.2 เลนส์50 มิล แล้วก็สร้างคลิปบนกล้อง ระยะห่างระหว่างภาพต่อภาพเนี่ยห่างกัน 3 วินาที ได้คลิปออกมา 5 วินาที เป็น Full HD วิ่งเฟรมที่ 60p นะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยเป็นทำมาจากกล้อง V1 ซึ่งเป็นเซนเซอร์ crop 2.7 ใช้เลนส์ 10 มิล แล้วก็เอาภาพนิ่ง ที่ถ่ายเป็น JPEG นะครับ ผมถ่ายแค่ JPEG เอาไปรวมใน Lightroom นะครับ แล้วก็ตอนถ่ายเนี่ยให้ภาพแต่ละภาพเว้นห่างกัน 7 วินาทีนะครับ คลิปนี้ได้ประมาณ 7 วินาที แล้วก็เป็น Full HD 30p ที่ให้ดูนะครับ ดูทางคลิปทางขวามันจะมีการกระพริบของแสงตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีฟังก์ชันเหมือนกล้อง D750 นะครับ ที่ ทำให้แต่ละเฟรมมัน มีแสงแตกต่างกระโดดกันน้อยมากทำให้มันแสงมันเกลี่ยเรียบเนียนนะครับ จริงๆ ตอนแรกตั้งใจว่าจะให้ดูความเร็วของการเว้นวรรคของ แต่ละภาพด้วยว่าอย่างคลิปแรกเนี่ยเราเว้น 3 วินาที คลิป 2 เว้นไว้ 7 วินาที จริงๆแล้วการที่เราเว้น 7 วินาทีเนี่ยเมฆมันต้องวิ่งเร็วกว่า แต่พอดี ไอคลิปแรกเนี่ยผมทำเป็น 60p แล้วก็คลิปที่ 2 ผมทำเป็น 30p เพราะฉะนั้น ระยะเวลาการวิ่งของเมฆมันเลยพอๆกัน คลิปทั้ง2คลิปเนี่ยผมถ่ายในเวลาเดียวกันนะครับ แต่ว่า ใช้คนละกล้องแล้วก็ใช้วิธี การถ่ายแตกต่างกันไป ทางซ้ายนี่ก็คือผมให้ เซตค่าเหมือนกับ ที่คลิปตอนที่แล้วเลยนะครับ ส่วนทางขวานี้ก็คือเป็น interval ล้วนๆเลยยิง JPEG อย่างเดียว รันไปตามที่เซตไว้ ก็อันนี้จะให้ดู ฟังก์ชันของ Smooth Exposure นะครับ ที่มันทำให้ แสงเนี่ยมันเกลี่ยเท่ากัน อันนี้ก็ เป็นการ แสดงให้เห็นนะครับว่า คลิปทางด้านขวาบนเนี่ย ผมเอาไป แก้ไขใน Lightroom แล้วก็แก้ flick มันจะกระพริบน้อยลงละ แต่ว่าเมื่อมาเปรียบเทียบกับไฟล์ที่ทำออกมาจากกล้องดิจิตอล Nikon D750 นะครับ ที่มี ฟังก์ชัน Smooth Exposure มันจะเนียนกว่าอันนี้ยังพอมีกระพริบกระพริบให้เห็นบ้างนะครับ แต่นี้คือเนียนเลย ก็ ถ้ามันมีฟังก์ชันนี้มันก็ทำให้ Time lapse ออกมา ได้ ไม่กระตุก แสงไม่กระตุก ดีกว่าที่จะไปแก้ ในโปรแกรมอื่นนะครับ ขอบคุณครับ